ล้วงจนมือไหม้หมดแล้วไหนแบงค์เทาอ่ะ พี่รีบเก็บเร็วเร็ว ขอบคุณนะคะอ่ะจริงๆวันนี้เนี่ยศิลปินเราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเชิญศิลปินคนต่อไปขึ้นมาเลยดีกว่านะคะในระหว่างนี้เพื่อจะได้ ว้าว ไม่กลับลาวแล้วสบายดี ตกเครื่องอ๋อไม่ได้ว่าอยู่เพราะว่า รักกันแต่ว่าตกเครื่อง รักด้วยขอบใจหลาย ได้จ้า เราจะเชิญศิลปินคนต่อไปขึ้นมาเลยดีไหม ยังไงดี พรุ่ง ว้าว